สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ พบกับพิมพ์ดาวที่พิมพ์ดาว Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะอยู่กันที่เดิมค่ะที่ MG กรุงเทพสาขาลำลูกกาและอยู่กับเจ้าน้องคันด้านหลังพิมพ์ดาวค่ะ MG ห้า ใหม่ MG ห้า Pro ค่ะสำหรับ MG ห้า Pro นะคะ ราคาเริ่มต้นของเขาจะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่นท็อปก็คือเจ้าคันนี้เลยนะคะ จะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวพิมพ์ดาวจะพาไปชมกันค่ะว่าเจ้า MG ห้า ใหม่รุ่นนี้นะคะ มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างพิเศษยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ
Sorry ass D J.
ก่อนจะไปชมรถนะคะ เดี๋ยวมารับฟังสำหรับเจ้าสมรรถนะของเจ้า MG ห้า Pro รุ่นใหม่คันนี้กันค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นรุ่น X ค่ะ รุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีค่ะ ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ ซี วี ที แปด สปีดพร้อมมือโหมด manual นะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ชมกันเลยค่ะ ว่าเขามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะจากฝากระโปรงรถเนี่ยจะให้ดีไซน์แบบใหม่ค่ะ ซึ่งเจ้ารถคันนี้นะคะ เป็นดีไซน์แบบใหม่เลย confirm ว่าเป็นดีไซน์ใหม่จริงๆนะคะ ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเรียกว่าสปอร์ตคูเป้ค่ะ ฝากระโปรงของเขานะคะก็จะให้ดีไซน์ลายสาม สามสี่เส้นอันนี้นะคะ เพื่อให้ความสปอร์ตของรถค่ะ ถัดมาเลยนะคะสำหรับเจ้าป้าย MG นี้เลยค่ะโลโก้สำหรับรุ่นใหม่จะเป็นสีดำนะคะ แบบนี้เลย ถัดมาด้านล่างค่ะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นแบบใหม่ค่ะ ซึ่งสีจริงเนี่ยสวยมากพิมพ์ดาวอยากให้ทุกคนมาเห็นสีจริง มานะคะ ด้านล่างนี่เลยค่ะ จะเป็นแบบโครเมียมเหมือนกันค่ะ จะกระจังหน้ารถคันแบบนี้นะคะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นรังผึ้งสำหรับระบายอากาศความร้อนเครื่องยนต์ของเจ้ารถคันนี้ค่ะ มากันที่ด้านข้างของตัวรถทั้งซ้ายและขวานะคะ เริ่มจากล้อเลยค่ะ ล้อนี่นะคะ เป็นล้อขนาดใหม่ค่ะ สีดำขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับขนาดล้อค่ะ สองหนึ่งห้าห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ และนอกจากล้อแม็กสีดำแล้วนะคะ ครอบคาลิปเปอร์ ก็ยังเป็นสีแดงมากับตัวรถไปเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นส่วนของกระจกมองข้างค่ะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย ยังไม่หมดนะคะ ขอบคิ้วประตูค่ะ ก็ยังเป็นสีดำให้ดีไซน์ที่สปอร์ตหรูหราเหมาะกับดีไซน์แบบสปอร์ตคูเป้ของเขามากๆเลยค่ะ สำหรับภายในห้องโดยสารนะคะ ดีไซน์เบาะหน้าในจะเป็นสีดำ two-tone ค่ะ สีดำกับตัดสีแดงแบบนี้เลยนะคะ และที่อยากให้ทุกคนรับชมเลยนะคะ หน้าจอขนาด สิบ นิ้วยังไม่ใหม่ค่ะ ยังเหมือนเดิม แต่ที่มาใหม่นะคะ จะเป็นระบบ iSmart สองจุดศูนย์ ค่ะ ซึ่งสามารถรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายก็คือเราไม่ต้องใช้สายเสียบกันแล้ว ตัดปัญหาที่เดี๋ยวสายเสียบติดเสียบไม่ติดกันนะคะ ถัดมาเลยค่ะ อยากจะนำเสนอเหมือนกันนะคะ ก็คือ Sunroof นั่นเอง เดี๋ยวพิมพ์สาธิตให้ดูค่ะว่าเปิด Sunroof ง่ายแค่ไหน มาชมกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงคะ กับราคาที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ได้ซันรูฟสวยๆแบบนี้มาด้วย ถูกใจทุกคนไหมคะผู้โดยสารตอนหลังนะคะ มาพร้อมกับขนาดที่กว้างขวางโปร่งโล่งสบายค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ผู้โดยสารตอนหลังยังมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยมาพร้อมกับสาย ยู เอส บี เอ ที่ชาร์จให้อีกหนึ่งจุดค่ะ และเบาะนะคะก็สามารถพับได้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สะดวกสบายมากๆ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้กับทุกคนด้วยค่ะ ดีไซน์ด้านท้ายของเจ้า MG ห้า Pro รุ่น X นะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังสีดำค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ถัดมาค่ะ ป้าย เอ็ม จี ก็ยังเป็นสีรมดำเหมือนด้านหน้าเลย และถัดมาด้านล่างเลยที่อยากให้ทุกคนเห็นค่ะ กันชนด้านท้ายมาเป็นแบบใหม่แบบสับนะคะ แบบสปอร์ตดีไซน์แบบท่อคู่ ให้ดีไซน์ที่สปอร์ตหรูหราเหมือนที่พิมพ์แจ้งเลยค่ะ ว่าดีไซน์คันนี้เขาออกมาแบบสปอร์ตดุดันจริงๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ รับชมคลิปวิดีโอแนะนำเจ้า MG ห้า Pro X รุ่นใหม่ล่าสุดกันไปแล้ว ถูกใจทุกคนไหมคะสำหรับราคาของน้องนะคะ ขอย้ำอีกทีนึงค่ะ เริ่มต้นที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้น และคันด้านหลังพิมพ์ดาวคันนี้นะคะ รุ่น X ราคาของเขาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นกันเลยค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษค่ะ ดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟรีชุดแต่งรอบคันเลือกได้กว่ามากกว่า หก แบบ และฟรีล้อแม็กขอบ สิบแปด เลือกลายได้กว่า สามสิบ แบบเช่นกันค่ะ หรือของแถมอื่นๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถทักพิมพ์ดาวมาได้มาคุยรายละเอียดกันก่อนค่ะ ถูกใจไม่ถูกใจเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อพิมพ์ดาวมาได้ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ดาว Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าพิมพ์ดาวจะมารีวิวรถคันไหนทุกคนชมกันนั้น ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ